ดีๆมาแจกนะครับ อ่า ตั้งค่าอันนี้ก็แล้วแบบความถนัดของแต่ละคนด้วยนะ แต่ผมลองใช้ดูแล้ว ดีจริง แต่มันลากได้จริงทุกคน แต่ว่าอันนี้ เหมือนฝีมือผม ยังไม่ค่อยมานะทุกคน มาเริ่มเล่น แต่ว่ามันมันดีจริงนะทุกคน ลองใช้แล้ว คือถ้ากดย่อแล้วใช้เนี่ย มันมันมันแรงจริง นะ เห็นไหมกดย่อแล้วมันแรงจริง แต่ว่ายืนปกติก็ได้นะทุกคนก็ ก็จะสอนเอาไว้อย่างนี้นะครับ ไม่เน้นสโคปนะอันนี้ อันนี้ผมไปตั้งค่าแต่งไฮไลท์นะครับ เผื่อใครอยากได้นะ ให้เราท้ายคลิปนะครับ ท้ายคลิปมีตั้งค่าอันนี้ให้นะว่าดีแค่ไหน เรทมาให้ด้วยครับ เต็มสิบให้เท่าไหร่นะครับ เต็มสิบตั้งค่าเนี้ยจู่ๆผมเผลอไปตั้งค่าเลยไม่รู้ดีขึ้นเฉยเลย นะ ก็เล่นได้ไม่ค่อยเต็มประสิทธิภาพหรอกเพราะว่านี้มือมันลื่นด้วย คือมันยังกับความถนัดของคนนะทุกคน แต่ถ้ากดย่อแล้วยิงมันมีโอกาสขึ้นหัวสูงมาก มันขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละคนนะ เนี่ย คือมันต้องกดอย่างนี้ทุกคนนะ แล้วค่อยยิงอ่ะอย่างเงี้ย คือพอย่อยิงแล้วมันมีโอกาสเข้าหัวมากขึ้นทุกคน อ่ะดูนะ แต่ซองควงนี่ผมไม่เน้นนะนี่ผมเล่นปืนไกลนะ ซองควงยังไม่ได้ดีมากทุกคน อ่ะ ไม่ใช่ทุกคนลองดูผมขอนัดเดียว อ่ะขอนัดเดียว เห็นไหมนัดเดียวก็ได้ <coughs> วูดแพ็กก็ได้เนี่ย เอาไม่เชื่อนัดเดียว เอาเฮ้ยไม่ตายโทษโทษโทษอันนี้นัดเดียว เอาเฮ้ยไม่โดน อ่ะถือว่าตั้งค่านี้ก็พอได้มั้ง แต่ถ้าระยะใกล้อันเนี้ยพอไหวระยะใกล้น่ะได้ แต่ระยะใกล้มันต้องลากแรงนะ เนี่ยใกล้มันเนี่ยมันต้องลากแรงหน่อย นะ ถ้าอยากเห็นตั้งค่า เดี๋ยวบอกนะครับ ท้ายคลิปนะ ท้ายคลิประยะใกล้นี่ผมเสริมไฮไลท์นะตั้งค่านี้ สโคป อย่างดี ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขนะครับวันนี้ ก็ มีตั้งค่าดีๆมาให้นะ จะได้ไว้หนึ่งหนึ่งกับเพื่อน ชนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตั้งค่านี้รับประกันชนะแน่นอน ยกเว้นถ้าเพื่อนคุณเป็น อายุ เคนะไม่ต้องชนะหรอกกดออกเลย สองควงของเม็ดเดียว เอ้า ไม่ตายเฉย <coughs> ก็ ถ้าใครอยากได้ตั้งค่าอันอื่นมิ้นมานะ อันนี้ตั้งค่าที่ผมคิดว่าดีที่สุดสำหรับ Samsung Galaxy เจ หก บวกนะ ตั้งค่าก็จะประมาณนี้นะ <coughs> ตั้งค่า หนึ่งร้อยแปดสิบหก นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า สองร้อย สองร้อย นะ โอเคนะครับ ก็กด แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ อืม สโคปสไนหกสิบนะครับ แต่อันนี้มันไม่ได้เล่นสไนนะ มันเล่นไฮไลท์นะ อาจจะเล่นไฮไลท์อะไรพวกนี้นะครับ แต่เน้นไว้นะครับ ถ้าย่อแล้วมีโอกาสเข้าหัวมากขึ้น นะ เห็นไหม คือพอย่อแล้วมันเข้าหัวง่ายขึ้นนะ อ่ะ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย